เรื่องเช้านี้ 6:54 นาทีกลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ช่วงค่ำที่ผ่านมา ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารที่ลำปาง ตำรวจโรงพักเมืองลำปางเข้าไปช่วยตรวจสอบหลังจากแม่ของเด็กวัย 13 ขวบเรียนอยู่ชั้นม.1 โรงเรียนแห่งหนึ่ง มาร้องขอให้ตำรวจช่วยไปควบคุมตัวหรือจับลูกสาวตัวเอง ซึ่งลูกสาวสมมติชื่อว่าน้องเอนะครับแม่เนี่ยบอกว่าขโมยเงินประมาณ 10,000 บาทแล้วหนีออกจากบ้าน เตรียมมาขึ้นรถโดยสารไปเชียงใหม่เพื่อจะไปหาเพื่อนชายที่รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ต โดยเตรียมไปพบกันในวันวาเลนไทน์วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตัวเองก็รีบออกตามหา ตำรวจมาถึงสามารถควบคุมตัวไว้ได้ที่ห้องน้ำชั้น 2ของสถานีขนส่ง ค้นในกระเป๋ากางเกงของน้องเอพบเงินสด 10,000 บาท แม่ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมขอร้องลูกว่าอย่าไปเลยลูกแต่ลูกก็ไม่ฟัง ดุด่าต่อว่าแม่ของตัวเองว่าไม่รักไม่เข้าใจ ตนเองจะไปหาเพื่อนชายที่รออยู่เขารออยู่ที่เชียงใหม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางสายตาประชาชนเยอะเลยนะครับที่สถานีขนส่งนะฮะ
เพราะว่าเกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารลำปางนะคะ ก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ ที่สุดเด็กหญิงเอก็ยอมเดินทางกลับบ้านพร้อมคุณยายนะคะ แม่เนี่ยบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงลูกเพราะว่าลูกเนี่ยเพิ่งจะอายุ 13 ปีอยู่แค่ม.1 เท่านั้นเองส่วนเพื่อนชายที่ลูกรู้จักเนี่ยก็รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตคุณแม่บอกทราบมาว่าอายุ 20 ปี แล้วก็ทราบมาว่าทางฝ่ายชายไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็กลัวว่าลูกสาวจะถูกหลอกนะคะเพราะว่ายังเด็กอยู่ แล้วก็บอกด้วยว่าเพื่อนชายของลูกเนี่ยแม่ก็ไม่เคยเห็นหน้าก็เลยรู้สึกเป็นห่วงลูกมาก กลัวจะเสียอนาคตเสียโอกาสทางการศึกษาก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ
โอ้คนเป็นแม่นี่หัวใจนะ มีบางท่านอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กแต่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
ใช่ เรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ